หลังจากที่เราได้ลิงก์สมัครมานะคะ เราก็ทำการใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราต้องการผูกเพื่อทำการสมัครนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้รับรหัสยืนยันทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ ให้เราใส่รหัสเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้กดถัดไปนะคะ ระบบจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัว หมายเลขบัญชีที่เราต้องการผูกนะคะ ก็ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน เสร็จแล้วนะคะ จะขึ้นว่าเราได้เป็นสมาชิก HyperTrade เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะส่ง username และรหัสมาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ ให้เรากรอกเพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าของ HyperTrade นะคะ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือการฝากเงินค่ะ ก็กดไปที่การฝากเงินนะคะ ก็จะขึ้นหมายเลขบัญชีที่ท่านได้ผูกไว้นะคะ ก็ให้เราทำการโอนจากหมายเลขบัญชีของท่าน โอนเข้าไปสู่หมายเลขบัญชีปลายทางนะคะ ซึ่งในการโอนเนี่ยก็จะรอประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีนะคะ ถ้าหากท่านรอเกิน หนึ่งถึงห้า นาทีนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ อยู่ทางด้านขวาล่างนะคะ เมื่อเราทำการโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นยอดเครดิตเป็นจำนวนเงินที่เราโอนเข้าไปนะคะ ก็ถ้าหากใครยังไม่ขึ้นก็กดรีเซ็ตข้อมูลได้เลยค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะถอนเงินนะคะ ก็เข้าไปที่การถอนเงินในหน้าหลักนะคะ ก็จะขึ้นมาที่ username ยอดเงินคงเหลือนะคะ แล้วก็ยอดเงินที่ต้องการถอนนะ ให้เราใส่จำนวนเงินที่เราต้องการถอนนะคะ เสร็จแล้วให้เลื่อนลงไปด้านล่างสุดค่ะ ก็จะขึ้นสถานะว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนไหนนะคะ ถ้าหากว่ายอดเงินยังไม่เข้าภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถติดต่อทางเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ และถ้าหากยังไม่เข้าใจในเรื่องของการฝากหรือถอนนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ข่าวสารเพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ